สวัสดีครับ พบกับเพิ่มทรัพย์นะครับ วันนี้ทางร้านมาแนะนำนะครับ เป็นเต๋าลูกทิศนะครับ เต๋าลูกทิศคุณสมบัติมีมากมายมากมายหลายอย่างนะครับ งัดเหนือลงใต้ใต้ลงเหนือพลิกซ้ายพลิกขวา หรือว่าจะเอาสูงเอาต่ำสามารถทำได้หมดเลยนะครับ งานตัวนี้ตกติดก็ได้นะครับ คุณสมบัติมากมายหลายอย่างหลายประการนะครับ อย่างผมจะงัดห้านะครับ เห็นไหมครับ งัดสามก็ได้ เอาสูงเอาต่ำได้ได้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ หน้าหกเนี่ยจะเป็นเหนือมาใต้นะครับ หน้าเอี่ยวจะเป็นใต้มาเหนือนะครับ สังเกตได้ว่างัดห้าได้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็ทำได้นะครับ เห็นไหมครับสามก็ได้ นี่แรงไปนะครับสามนะครับ คุณสมบัติมากมายหลายอย่างนะครับ ยืนได้ไหมยืนได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ยืน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยืนได้นะครับ เห็นไหมครับ คุณสมบัติมากมายหลายอย่างนะครับ งัดห้า นี่ครับ งัดห้า เห็นไหมครับ งัดสาม นี่ครับ งัดสาม นี่ครับ ยืนสาม เห็นไหมครับ คุณสมบัติมากมายหลายอย่างนะครับ หากสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ทักแชทก็ได้นะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ โทรมาถามก็ได้ครับ เล่นยังไงนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจสินค้านะครับ ทักแชทแอดไลน์นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ขอบคุณครับ